สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่135นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ รายการละ200นะครับ มีพิเศษอยู่2รายการครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มนะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มนะครับ อันนี้800 บาทนะครับ มีดหมอนะครับ มีดหมอกระดูกนะครับ มีดหมอนะครับ มีดหมอเป็นมีดหมอกระดูกครับ พอมีอายุนะครับนี่ครับ เก่าแล้วเหมือนกันนะครับ เปิดไว้รายการละ800 บาทนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เห็นมวลสารเป็นนะครับเป็นเม็ดก้อนๆเลยนะครับ สมเด็จองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ มีมวลสารนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ ในเนื้อพระนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ เป็น บางคนพรมนะครับ พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ มีชำรุดด้านบนนะครับ หมายเลข3นะครับ เป็นพระผงกระดูกผีนะครับนี่ครับ วัดโพนะครับ นะครับ มวลสารนะครับ เป็นเม็ดๆเลยนะครับ เป็นเม็ดๆกันก้อนเลยนะครับ พระผงกระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดชัยพฤกษ์มาลานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ วัดชัยพฤกษ์มาลานะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นเสือหล่อโบราณนะครับ เป็นเสือหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเสือหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข5นะครับ ไม่ทราบที่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น ซุ้มกอเก่าครับนี่ครับมีแร่เต็มนะครับแร่ดอกมะขามนะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ เห็นแร่เป็นดอกมะขามนะครับแดงๆเต็มเลยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับ พิมพ์ฐานตุ่มนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่ศุกร์พิมพ์ฐานตุ่มเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับหลัง เป็นยันนะครับหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไซนะครับ ครึ่งองค์นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับนี่ครับ มีเนื้อเกินมี ตะไบนะครับนี่ครับ หลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข10เป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับ เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขีไก่นะครับ มีอุดผงด้านบนนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขีไก่นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับคมลึกชัดนะครับ คมลึกชัดนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เก่านะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มีรอยตัดชอด้านล่างนะครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับสภาพใช้นะครับ เป็นพิมพ์ขีตานะครับนี่ครับ รอยสภาพใช้เนื้อกลับเป็น สีดำเลยนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะครับปทุมธานีนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะครับปทุมธานีนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อดินนะครับ15นะครับเป็น พระวัดพับนะครับพิมพ์สมาธินะครับ เป็นพระวัดพับพิมพ์สมาธินะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับ เนี่ยตามซอกตาม จะมีผง ไข่ฝุ่นนะครับหมายเลข16นะครับเป็น พระ เกศาครูบาศรีวิชัยนะครับนี่ครับเห็นเกศานะครับ พระเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อเหมือน คล้ายๆว่านเลยนะครับเหมือนคล้ายๆว่านจำปาสักนะครับ พระผงเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับนี่ครับ ด้านบนชำรุดหน่อยนึงนะครับ ถ้าเขาใส่รวมๆกันมานะครับไม่ได้เก็บไว้เป็นองค์นะครับ ใส่รวมกันมาเลยนะครับ เก็บรวมกันไว้นะครับหมายเลข17นะครับเป็น พระผงสุพรรณนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ด้านหลังก็ชำรุดหน่อยนึงนะครับมีรอยนิ้วมือนะครับ พระผงสุพรรณนะครับหมายเลข17นะครับเป็นเนื้อสีดำนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อเฮียงวัดป่านะครับเนื้อผงนะครับ สภาพหิ่งๆเหมือนกันนะครับ19นะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับเหรียญไหว้ข้างนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ เนื้ออันปาก้านะครับหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ20นะครับเป็น พิมพ์สมเด็จจิตรลดานะครับแต่เป็นองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็น พิมพ์เดียวกับสมเด็จจิตรลดานะครับ20นะครับ21นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ คล้ายๆไข่วาซิ่งนะครับแต่เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ22นะครับเป็น พระปิดตามกันนะครับนี่ครับ ไขว้ไปไขว้มาครับนี่ครับ เป็นเนื้อโลหะเหมือนกันนะครับนี่ครับไม่ทราบที่นะครับ ทำนี่ครับเหมือนขนมจีนเลยนะครับแปลกๆนะครับ23นะครับเป็น พระผงนะครับ เลี่ยมเก่านะครับพิมพ์คล้ายนางพญานะครับ น่าจะเป็นพระกุนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับไม่ทราบที่นะครับ เห็นเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเก่าก็เลยหยิบมาด้วยเลยนะครับนี่ครับ 24นะครับเป็นพระหลวงพ่อโสธรครับ2องค์เลยนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับไม่ทราบปีเหมือนกันนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ2องค์เลยนะครับ24นี่ได้2องค์เลยนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ2องค์เลยนะครับ24นะครับ25นะครับเป็นพระลีลานะครับ พระลีลานะครับปี16นะครับ นี่ครับออกที่เชียงใหม่นะครับ2516นะครับพศลึกนะครับฉลองอาคารเรียนนะครับ2516นะครับพศลึกนะครับ50ปี60ปีแล้วนะครับ26นะครับเป็น พระพุทธหล่อนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นเนื้อตะกั่วหล่อโบราณนะครับ มีรอยบล็อกแตกมีรอย ประกบนะครับ27นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับหลังเป็นตัวหนังสือครับหลวงปู่ทวด หลังเตารีดนะครับ ภาพหิ่งๆนะครับหลังตัวหนังสือนะครับ <coughs> อาจจะโดนน้ำมานะครับ28นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ อันปากก้านะครับนี่นะครับ2502นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้ออันปากก้า2502นะครับ29นะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมไม่ทราบปีเหมือนกันนะครับหล่อโบราณนะครับ30ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับหลวงปู่ทวดนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ31นะครับเป็น ขุนแผนนะครับเคลือบนะครับ ขุนแผนเคลือบนะครับสีแดงๆนะครับ32ก็เป็นขุนแผนเคลือบเหมือนกันนะครับอันนี้ออกสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวนะครับ 33ครับเป็นพระปิดตานะครับ เก่านะครับเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อออกสีเขียวๆเลยนะครับนี่ครับ มีรอย นะครับมีรอย หักช่อนะครับนี่มีช่อนะครับนี่ครับ รอยรอช่อหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตานะครับพิมพ์แปลกๆนะครับ34นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมปี17นะครับ35นะครับ เป็นหลวงปู่ศรีนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ เป็น สองหน้านะครับ ดูเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่าเลยนะครับ อีกฝั่งเป็น นี่ครับ เป็นคล้ายๆรถน้ำมนต์อีกฝั่งนั่งสมาธินะครับ36นะครับ เป็น หลวงพ่อพูนนะครับ ปี44นะครับ หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมนะครับ ผูกวัดศรีมานะครับ ฝั่งลูกนิมิตวัดไผ่ล้อมนะครับ ผมกล่องเลยนะครับนี่ครับ ถูกกว่าพระใหม่นะครับนะครับเอามาแบ่งปันนะครับ หลวงพ่อพูนปี44นะครับ ถูกกว่าพระใหม่นะครับ หมายเลข37นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ปี36วัดบึงวนารามนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ ปี36นะครับ วัดบึงนะครับวนารามสุโขทัยเนื้อเงินเลยนะครับ200เหมือนกันนะครับ38นะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนี่ครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ39นะครับ เป็น หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นแรกนะครับ อันนี้ครับมีประมาณ 2-3 กล่องนะครับมีโค้ดคำว่ารวยแล้วก็ เป็นหล่อโบราณนะครับ มีตัดช่อแล้วก็มีหมายเลขนะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเลยครับ อันนี้แท้ๆเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับ อันนี้40ก็มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะครับ เหรียญมหาลาภนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วไตรมาส60นะครับนี่ครับ สวยกว่าพระใหม่อีกนะครับนี่ครับตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับปี60หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาเหรียญมหาลาภนะครับนี่ครับ หมายเลขอันนี้เป็นพิเศษนะครับเป็น เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวง ปู่เพิ่มนะครับนี่ครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับเบี้ยแก้นะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเก่านะครับดูนะครับ เก่านะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับมีประหลอดนะครับ เขย่าจะมีประหลอดวิ่งนะครับ40นะครับเป็น อันนี้รายการพิเศษ รายการที่2นะครับเมื่อกี้รายการที่1รายการพิเศษรายการที่2เป็นมีดนะมีด5นิ้วนะครับยาวประมาณ5นิ้วครับ เป็นเนื้อ เป็นกระดูกครับเนี่ยครับ เก่าเหมือนกันนะครับพอมีอยู่นะครับ นี่ครับตอกนะครับ มีตอกที่ใบมีดนะครับแล้วก็ เก่ามีอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้800นะครับองค์ละ800นะครับ เบี้ยแก้กับมีดหมอ800นะครับนี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ0849037676นะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ